ผู้รักษา ไปแดนนี่ RP ไปดูกันเถอะว่าคุณจะมาทันต่อไปแดนนี่หรือเปล่า ไป พี่รับแสงไฟนะ มันไม่เหมือนผู้รักษา ดูนะ โอ้โห เปิดมาก็มีคน อ๋อ ลืม ฉันผู้รักษา ใครแตก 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 กวางแตก ใครแตก ใครแตก ถ้าหากทุกคน ถ้าหากบอกให้นะ ถ้าหากที่เจอ มาน้อยจะไปไหน โอ้ย ฉันนี่จะฝิ่น ฉันนี่จะฝิ่น เดี๋ยวมาน้อยจะไปไหน เดี๋ยวอีมาน้อย อีมาน้อย อีหมาน้อย โอเคค่ะ ถ้าหากอีหมานะมันเลือดลดนะคะ พี่จะทำการรักษาน้องเขานะคะ เพราะน้องเขาหมาตัวน่ารัก เก็บได้ 5 บาท กูจะเอามาทำไมวะเนี่ย โอ้โห จะบ้าตาย เออกวาง กวาง กวาง มีอะไร มีอะไร กวาง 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 กวางวิ่งมาอยากติดบั๊ก กวางน้อยวิ่งมาแบบติดบั๊ก โอเคค่ะ คือชั้นนี้น่าจะง่ายๆอะทุกคน เพราะว่ามันมีลูกทีมเยอะอะเนี่ย ง่ายไหมเปล่า ง่ายไหมเปล่า โอ้ ระหว่างทาง อีนางจีจี้ โอ้โห จบเลย เอาไป เอาไปแดกไป <laughs> มาน้อยก็เหลือหนึ่งเหรอ <coughs> โอ้โห ของกากมาก เดี๋ยวหนึ่งนะหมา เดี๋ยวหนึ่งนะ ฉันจะรักษานาย รอนะ รอ ไอ้นี่ก็เลือดเหลือเหรอ อ้า นายไม่ต้องล่อตีนหรอก ฉันล่อเองก็ได้ ฉันกำลังรอคูลดาวน์เนี่ย ขอบคุณมาก พี่ต้องทำการตามผู้รักษา โอเค เอ้ย เอ้ย ตายไปหนึ่งทีม ตายไปหนึ่ง โอ้ย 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 ทุกคนรอคูลดาวน์มานานอ่ะ พี่ต้องเดินตามน้องหมา เพื่อพาจะคูลดาวน์น้องเขาอ่ะ โอ้ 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 ไปไหน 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 เร็ว คูลดาวน์เร็วสักที เร็ว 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 ไอหมาเร็ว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 ไอ้นี่มัน cooldown นานอ่ะไม่ชอบอ่ะไม่ชอบอ่ะ cooldown มันนานอ่ะ ไม่หมานึกมา cooldown นานอ่ะโอ้ยเร็วเร็วโอ้ย cooldown เร็วเร็ว cooldown เร็วเร็วเร็วเออเอ้ยนิดเดียวอีกนิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว มา จบอะไรเรื่องหนึ่ง โอ้โหต้องศาสนาให้หมาเลยเออจบเลย พี่ต้องแตกแต่ต้นเกมเลยปะเนี่ยไม่ชอบไม่ชอบนะไม่ชอบนะ อ๊บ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 คุณต้องไปเล่นว้าย โอ้ชิบหายพี่แตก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 คำเดียวคือพี่แตกผู้รักษา ผู้รักษา ผู้รักษาเอ้ยเดี๋ยวฉันนี่ไม่มาสองตัวเออใช่ โอ้ย อุ้ย พี่กลัวแตกพี่กลัวแตกพี่กลัวแตกตุ๊บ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  โอ้โหคนชิบหายชิบหาย พี่เลือดเหลือหนึ่งเอ้าอีหมาแล้วมันจะไปรับแทนทำไม มึงจะทำไปทำไม พี่แกรักษานะโอเค ต้องรักษาใช่ไหมเนี่ยเออหอเลือดแล้วหนึ่งมาพอกันโอเคพี่ไม่ต้องรักษาแล้วเพราะว่านี่มันหัวใจไง พี่รักษามาแล้วแต่ว่าพี่ต้องมีเลือดเหลือสอง เช็คก่อนเช็คก่อนมีใครเลือดเหลือหนึ่ง โอเคทุกคนทุกคนทุกคนไม่เจ๊งทุกคนไม่เจ๊งทุกคนไม่ตายค่ะ เหลือหลายเหลือเยอะเหลือแค่นี้เหรอเฮ้ย เออ นี่นั้นพี่เอาไอ้นี่มา โอ้โหมันเร็วอันดับหนึ่งอ่ะทุกคน เครื่องของคนเนี้ยเฮ้ยครั้งนี้จะตัวเหี้ยอะไรอ่ะโอเค ต้องดูอีหมานะโอเคอีหมาลอกกีชาอีหมาลอกกีชาชนิดเจอกีชาชนิดเจอกีชา ต้องรออ่ะไม่รอมันเจ็บอ่ะเอออีนี่อีเหี้ยนี่มันเป็นเหี้ยอะไรบ้าง ซิมโปซิมโปรซิมโปร คือหมอเป็นผู้เสียสละใช่ไหมต้องเป็นนะใช่ไหมเออนั่นแหละ เงินเยอะเกินเหลือหลาย แต่ว่าเงินเยอะเกินไปมันจะไปซื้ออะไรดีเนี่ยโอ้โหเงินก็เยอะเกินไปไหม ไอหมาโดนเหรอ เดี๋ยว หมาหมาหมาอ้า ไป นี่นะเนี่ยเฮียให้น้องเขาทานน่ะอู้เกือบ ดีนะที่ให้น้องเขาทานน่ะ วันนี้เหนื่อยมาก เอาอีกแล้วเหรอ ฉันไม่มีเลือดแล้วนะไอหมา นี่เอาแสงไฟมาเนี่ยพี่ก็เลยเจอจรัส รับตีนแทนผม ไอหมาไอหมาแกเลื่อนรถอีกแล้วเหรอ โอเค ทุกคนตอนนี้พี่เลื่อนเหลือหนึ่งอ่ะชิบกายชิบกายชิบกายคนนี้เขาจะไม่ชิบกาย เหมือนกูอยู่คนเหมือนกูแจกจรัสอยู่คนเดียวเนี่ย เหลือใครเหลือใครเหลือใคร มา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  เจเชลลี่เจเชลลี่มา สับสน โอเค มา มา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  โหลดกูตาย พิมพ์แป๊บพิมพ์แป๊บ โอ้โหมันเตะกูไปหน้าไหนวะเนี่ยอ๋อแป๊บนึงโห กูไปอีโมจิโอเคเข้าเกมใหม่ปะเนี่ยไม่ชอบนะไม่ชอบมันนะไม่เอานะแป๊บนึงรอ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  ได้แล้วได้แล้ว โอ้ ทำไมทำไม พี่ยังมูรักษาแต่ว่าพี่มีเลือดเหลือหนึ่งอะ ฉันนี้จะตัวเหี้ยอะไรโอ้ สกัดน้ำมันก่อนดีกว่าสกัดน้ำมันที่สบายใจอะ ไม่ได้สกัดน้ำมันเลยนะสกัดน้ำมันแค่เครื่องเดียวแล้วก็โดนป้าบก็โดนตู้มไปอะ นี่ครั้งแรกเลยนะที่พี่สกัดน้ำมันด้วยมือของตัวเอง บอกให้ฉันเนี่ยผู้รักษาเสียสละอย่างหนัก ทำอะไรบ้าง <coughs> เสร็จ ชั้นสี่พี่จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหม โอ้ยเกือบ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  รอดตีนแทนฉันโอ้ปะก็โอ้ มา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 อุ้ยชิบหายมาเหลือหนึ่งชิบหาย ชิบหายชิบหาย นี่พี่ต้องให้น้องหมาพี่ต้องให้การรักษากับหมา เอาไงดีอะ พี่ไม่มีเม็ดคิดแล้ว ชิบหายไอ้ตอนนี้ต้องให้ถ่ายมันล่อแล้วอ่ะ เธอ รอ ไอา ไหนอีนอ นี่ใครสกัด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  เชลลี่สกัดเชลลี่สกัด อาอาอีอาอาอีอาอาอาอีอา เธอสามารถทำสิ่งนี้ได้มาเร็วมาเร็วโอ้ยเกือบทุกคนทุกคน ทุกคนพี่กำลังแตก ฉันต้องการ med kit อย่างด่วน เออทุกคน ฉันได้แล้ว ต้องการ med kit อย่างด่วน โอ้ยทุกคนชิบหาย ชิบหาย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  ทุกคนตอนนี้พี่ไม่มี med kit ถ้าพี่ไม่มี med kit พี่จะไม่สามารถรักษาใครได้ไม่ ที่เหลือต้องให้เพื่อนจัดการเองนะสินะวันนี้ไม่มี med kit เลย โอ้ห้าเครื่องจบเลยโอ้ ห้าเครื่องจบเลยตูโอ้ มันไม่มีคนเจอ med kit เลยเหรอ ค่ะชั้นนี้นะคะก็ Twisted 5ตัวเหมือนเดิมค่ะ ไม่ใช่ Twisted 1 2ตัวเหมือนเดิม ไม่มี med kit เลยตอนนี้